สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
Brightzaa Story ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาตัดผมสั้นค่ะ
<laughs> วันนี้น้องไบร์ทเขาจะให้มาม่าตัดผมสั้นให้นะคะ
ไม่ได้สระผมมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ก็เลยจะตัด
เหตุผลที่ไม่ตัดที่ได้ตัดผมสั้นก็คืออะไร
ไม่สระผมให้
ไม่ชอบสระผมนะคะ นี่เดี๋ยวมาม่าจะให้ดูความยาวให้น้องไบร์ทหันหลังให้เพื่อนๆดู นี่ ยาวแล้วนะคะ มาม่าจะตัดเท่านี้เลยนะ นี่นะ ตัดสั้นเลยนะ มาม่าตัดเองนะ
เอ
มาม่าจะตัดสั้นเพราะว่าเหตุผลคือ น้องไบร์ทไม่ชอบสระผม
สระผมแล้วมันมาค้างคืนแล้วมันต้องแบบ
นี่นะคะ เตรียมผมมาเรียบร้อยแล้ว เปียกผมเปียกมาแล้วเพื่อจะให้มาม่าตัด
มัน อย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูว่า
มันเจ็บ
น้องไบร์ทจะตัดออกมาเป็นแบบไหนเนาะ <laughs> เริ่มเลยไหม
เพื่อนคงคิดว่าเป็นของทรงผมคนอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าให้เพื่อนๆดูไอ้นี่มาม่า ดี ไอ วาย มา ที่ผ้าคลุมผ้าคลุมผม ที่บ้านไม่มีนะคะ มาม่าก็เลยตัดถุงพลาสติกมา
อันนี้ดี
นี่
ไอ วาย นะคะ ไว้กับมาช่วยกัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะคลุมผมน้องไบร์ทอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็มาเตรียมผมกันก่อนอ่ะน้องไบร์ทเอา เอาถุงมา นี่ทำอย่างนี้นะคะ มาคลุมเพื่อว่าไม่ให้ผมมันทำไม มันตกใส่หนูไง
ใช่
มาม่า
เดี๋ยวผมมันตกใส่
เดี๋ยวเข้าไปในเสื้อ
ชุด
หมดยังเดี๋ยวมาดูก่อน
ร้านเสริมสวยหรืออะไรอย่างนี้เขาก็ใช้อันนี้กัน
ร้านเสริมสวยดี ไอ วาย มา ดี ไอ วาย เอง
เตรียมไว้แล้วก็เอา
นี่หนีบไว้ก่อน
กิ๊บหนีบ
กิ๊บหนีบไว้นะคะ นี่กิ๊บนี้นะ น้องไบร์ทอยู่เฉยๆนะ อย่ากระดุกกระดิกนะ รู้ป่ะ นี่
เหมือนแล้วอ่ะ ไม่ต้องมัดอะไรเลย
เห็นไหม ยาวมาก
ยาวก็จะยาวเลยแหละ
อืม มาม่าจะเริ่มแล้วนะ เอาสั้นๆเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดู ว่ามาม่าจะตัดสั้นขนาดไหน
เป็นผมยาวมาก
นี่นะคะ อ่ะ นี่
เป็นเงากระจกนิดนึงนะ
นี่เลยนะ โอเคไหม อ่ะเพื่อนๆไปทางนี้ก่อน
โอเค
ให้เพื่อนๆดูทางข้างๆก่อน นี่ มาม่าจะงับ งับเลย
นับถึงคือ
อ๋อเดี๋ยวครึ่งนึงก่อนดีกว่า เพื่อที่ว่าเผื่อการผิดพลาด มาม่าขอครึ่งนึงก่อนนะ ตัดครึ่งนึงก่อน ครึ่งบนก่อน มาม่าแบ่งผมก่อน
เพื่อนจะให้ดูอะไร มี
อย่าเพิ่งไปจับมันสิลูก จับเดี๋ยวมันก็หล่นนะสิคะ มาม่า มาม่าจะตัดครึ่งนึงก่อน แล้วเดี๋ยวครึ่งข้างนอกมาม่าจะตัดเพิ่ม ยาวนะคะเนี่ย นั่งเฉยๆนะ
เหมือนเป็น หมวยเลย
นั่งเฉยๆนะคะ อยู่เฉยๆนะ มาตัดแล้วนะ โอเคไหม <laughs> ไหนให้ให้เพื่อนๆมองหน้าหน่อย
<laughs>
อ่ะให้เพื่อนๆมองอ้าวจะเริ่มแล้วนะคะ เอาสั้นยังไงดี
ตื่นเต้นมากเพื่อนๆ
<laughs> จะเอาสั้นขนาดไหนดี
ไม่เอาสั้นถึงหูนะ
นี่นะ โอเคไหม นี่นะ
เอ้ยเดี๋ยวตัดผม
ฮะ
ต้องตัดคิ้ว
โอเคไหมเออไม่
คิ้ว
ไม่ตัดหรอกมา ไม่ตัดหรอก โอเคนะ
เองมันคม
เออ ไม่โดนอ่ะ นี่ อยู่เฉยๆนะ นี่
มันสวยดีไหม
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาขอเล็มแป๊บหนึ่ง มาขอเล็มข้างในก่อนนะ อยู่เฉยๆนะ
ก็ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
นี่ <laughs> มาม่าก็ตัดไม่ค่อยตรง เดี๋ยวค่อยมาเล็มใหม่ ค่อยมาเก็บใหม่นะ เอาแบบว่าตัดไปก่อนนะ เพราะน้องไบร์ทผมยาวมาก
ไม่ได้สระมาหนึ่งเดือนนะเพื่อนๆไปเป็น ถ้าเพื่อนๆไม่เคยเป็น
เพื่อนๆอ่ะชอบสระผมน้องไบร์ทไม่ชอบสระผมไง
มันจะต้องแบบ
อ่ะหันให้เพื่อนๆดูนิดนึง <laughs> น่ารักไหม ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้นี่ เดี๋ยวรอ
เล็มเล็ม
รอเล็มก่อน โอ้โห น้องไบร์ทผมเพียบ
อยู่ไหน
ผมข้างล่างเพียบ อ่ะเดี๋ยวม้าปล่อยข้างบนนะ ปล่อยข้างบนลง
ขอดูหน่อย
โอเค นี่ยังยาวอยู่ เพราะว่าถ้าม้าตัดแค่ครึ่งข้างใน เดี๋ยวรอขึ้นข้างนอกหน่อย
โอ้ยยังยาวอยู่เลย
เออ เดี๋ยวมาม้าจะทำขึ้นข้างนอก
อยากดูเนาะ
นะ
อยากดูผมนะ
ไงดูทำไมอ่ะ
โอ้ย
นี่ไง เดี๋ยว เดี๋ยวข้างนอกออกแล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่าผมข้างนอกหมาม้าจะตัดให้ยาวกว่าข้างในนิดนึง เพราะว่ามันจะได้ไม่บานนะ เดี๋ยวม้าจะตัดให้ยาวกว่าข้างในนิดเดียวนิดนึง
เสียดายผมมากๆเลยเพื่อนๆ อยากเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวก็ยาวผมอ่ะ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าตอนเนี้ยน้องไบร์ทไม่ได้ไปโรงเรียนไง เราก็ตัด
ถ้าแกเห็นผม
ไม่ต้องผูกผมไปโรงเรียน
ลงไปด้วย
ใช่ไหม เราก็
หนูเป็นอันนั้น
สบายๆอยู่บ้าน ทำผมสบายๆ เพราะว่าน้องไบร์ทไม่ชอบสระมากๆ ก็เลยให้ตัดสั้นเลยไง จะได้ไม่ต้องสระ
มาเรียกร้องมาให้หลายปีแล้วมั้ง
<laughs> เรียกอะไรปีอะไรคะ อะไรปีอะไร
ล้อเล่น เรียกร้องมา
นี่
หลายครั้งแล้วก็เลยตัดซะเลย
อืม ใช่ หมาม่าบอกให้น้องไบร์ทตัดเพราะว่า มันจะได้ไม่รำคาญไง ผมมันยาวอ่ะ ยาวมาก
ช่วงนี้ผมยาวมากเลย
โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกัน หมาม่าจะ หมาม่าจะไดให้น้องไบร์ทก่อน หมายถึงว่า ไดผมให้น้องไบร์ทก่อนนะ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวมาจะเอาให้ผม นี่ <laughs> ผมน้องไบร์ท น้องไบร์ทดูดิ
เหมือนผีเลย
นี่ผมน้องไบร์ทนะ เยอะมาก เยอะมากอ่ะ เดี๋ยวมาม่าค่อยเก็บทีเดียว
<laughs> เอกทรงทรงอมวย
โอเคค่ะ เดี๋ยวม้าขอขอไดให้น้องไบร์ทแป๊บหนึ่ง
เอาทรง
อ่าตอนนี้ผมน้องไบร์ทก็แห้งแล้วนะคะมาม้าขอหนีบ หนีบหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมาม้าจะได้เก็บรายละเอียด อ่าน้องไบร์ทลองหันให้เพื่อนดูนี่ผมแห้งก็เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาม่าขอขอหนีบให้ตรงๆแล้วก็มาม่าก็จะ มาม่าก็จะ เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพื่อให้ตัดให้ตรงๆ เดี๋ยวมาม่าขอหนีบช่วงบนแป๊บนึง
โอเค รู้สึกตื่นเต้นนะคะ
นี่เราตัดเองง่ายๆเลยนะเพราะว่า
ไปหาสูตรมา
ไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องไปร้านทำผมเลยมาม่าตัดตัดเองง่ายๆ
เคยเป็นช่างทำผมมา
มาไม่ใช่มาม่าไม่ได้เคยเป็น มาม่าไม่ได้เคยเป็นช่างทำผมแต่ว่าผมเด็กอ่ะมันตัดง่ายไงมาม่าก็ตัดเองได้ไม่ต้องไปร้าน
ล้อเล่น มัน
เพราะทุกทีอ่ะน้องไบร์ทมาม่าก็ให้
ร้อนมาก
มาม่าก็เป็นคนตัดผมให้น้องไบร์ทตลอด ใช่ป่ะ
นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่น้องไบร์ทเกิดมามาม่าเป็นคนตัดตลอดเลยมาม่าไม่เคยให้น้องไบร์ทไปร้านเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเผื่อหนูแพ้อะไร
อีกอย่างหนึ่งคือ
แพ้เครื่องตัดผมอะไร
อันเนี้ย ตั้งแต่ตั้งแต่นั่นอะตั้งแต่เกิดมาน้องไบร์ทไว้ผมยาวมาตลอดเลยไม่เคยตัดสั้นเลยครั้งนี้เป็นอะไร
ครั้งแรกในชีวิตเลย
เออน้องไบร์ท ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ตัดสั้นนะเนาะแต่ก็สบายดีใช่ไหมบอกเพื่อนๆเขาเรียกทรงนักเรียนสมัยก่อนมาม่าเด็กๆอ่ะ
สบายสบายมาก
ก็ไว้ทรงนี้แหละ ทรงนักเรียน
เพื่อนๆหนูมีอะไรจะบอกมาเคยโดนเครื่องนี้โดนลวกใส่มือแรงมากเลย
อืม ใช่เล่นไม่ได้นะคะนี่เครื่องหนีบผมนี่มันร้อนสำหรับของผู้ใหญ่มาม่าเคยโดนโอ้โหมือพองเลยอ่ะ
มันร้อนมาก ควัน ควันขึ้นเลยค่ะร้อนมาก
อืม มือมาม่าพองเลย
ร้อนหูมาก
ทำผมให้น้องไบร์ทนี่แหละ
ทำผมหน้ามานะคะตอนนั้นให้สวยๆไปโรงเรียน
อืม ครั้งที่แล้วตัดผมหน้าม้าไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะคะ
โอ้ย แสบ แสบหู
แต่หูหูร้อน เดี๋ยวแป๊บนึงหูร้อน เดี๋ยวม้าจะจับให้หน่อย
ครั้งแรกในชีวิตนะ
อืม
มันก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นเหรอ
รู้สึกขนลุก
ไม่ตื่นเต้นหรอกน่ารักเด็กๆก็ไว้ผมสั้นก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องดูแลเยอะไง ถ้าน้องไบร์ทไม่ชอบสระผมน้องไบร์ทก็ต้องไว้ผมสั้นมามาบอกแล้ว
หนูไม่ชอบสระผมพอมาก็ขุดๆแล้วมันโอ๊ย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 ตลอดเวลาเลยอะ
ใช่
มันเจ็บมาก
เดี๋ยวมามาจะหนีบให้ตรงๆแล้วเดี๋ยวมาจะเก็บเนี่ยเก็บรายละเอียดข้างล่าง
มันก็สวยนะ
อืม
อืม หนูคิดว่า
นี้นะคะ มามาก็เล็มผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอ่ะน้องไบร์ทหันหน้ามา นี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมน่ารักไหม <laughs> แล้วก็ด้านหลัง
ใครคิดว่าน่ารักคอมเมนต์มาหน่อยนะ
เออเดี๋ยวให้เพื่อนๆคอมเมนต์มานี่นะคะ ด้านหน้าจะเทนิดนึงนะมาม้า
ใส่รูปอีโมจิมาด้วยกันละกัน
มาม้าจะให้แบบเทนิดนึงแล้วก็ข้างหลังจะเป็นทุยๆอย่างนี้มาม้าเล็มเรียบร้อยแล้ว นี่ เห็นไหมคะ เอามาน้องใบแกะแกะพลาสติกออกสิเดี๋ยวมันจะให้เพื่อนๆดูผมข้างหลัง เอาหนีบออกอ่านี่นะคะ อ๋อเดี๋ยวต้องมาต้องเป่าหน่อยผมผมติดเต็มเลย <laughs> นี่นะคะด้านด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ด้านข้างนี้เราจะเทเทนิดนึง นี่แล้วดูด้านหน้าอ้าวน้องไบร์ท นี่น่ารักไหมเหมือนเด็กญี่ปุ่นน่ะเนี่ย
เด็กญี่ปุ่นจริงๆค่ะ
<laughs> นี่
ไปต่างประเทศได้เลย
หน้าจะบานนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่า
กินเยอะ
หน้ากลมมาก หน้ากลมด้วยแล้วก็ตัดผมทรงนี้นะ
หนูกินเยอะมาก
โอเคเพื่อนๆชอบไหมให้ให้ให้เพื่อนๆดูชอบไหมไหนหันหน้ามา
ใครชอบกดไลค์ด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์
<laughs> เป็นการตัดผมครั้งแรกของน้องไบร์ท
อ่ะกลัวกลัวที่ไหน
<laughs> กลัวเหรอ น่ารักเนี่ยน่ารักน่ารัก
กลัวมันโดนคิ้วตัดคิ้วไปหมดเลย
แล้วก็หน้าม้าของน้องม้าไว้ของของเก่านะคะมาม้าไม่ได้ตัดออก นี่ด้านหน้าจะเทเทนี้นิดนึงนี่น่ารักไหม โอเคค่ะ ไปค่ะลาเพื่อนๆอย่าลืมอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Brightzaa Story ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย